คุณผู้ชายอายุ ห้าสิบสี่ ปีค่ะ สอบถามคุณหมอเรื่องการขลิบหนังหุ้มปลายครับ
ค่ะ อะไรเป็นตัวที่เป็นแรงกระตุ้นให้ตั้งคำถามขึ้นมาว่าอยากจะขลิบตอนนี้
เขาเนี่ยใช้ชีวิตปกติดี แต่อยากถามว่าอายุ ห้าสิบสี่ แล้วเนี่ย จะต้องขลิบไหม มันสามารถขลิบได้ไหมคุณหมอ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ถามว่าขลิบได้ไหม
ใช้คำว่าจำเป็นไหมคงไม่ได้จำเป็นเนาะ มันไม่ได้เป็นเอ่อ
<chuckles> ค่ะ
ถ้าเกิดว่าจำเป็นต้องขลิบเนี่ยหมายความว่าทุกคนที่เกิดมาเขาคงทำเป็นมาตรฐานไปแล้วว่าเด็กผู้ชายทุกคนต้องขลิบหมด แต่เหมือนที่เราคุยกันว่าขลิบมันก็จะมีข้อดีในการเรื่องของการทำความสะอาดลดความเสี่ยงของพวกโรคมะเร็งผิวหนังบางอย่างที่มันจะเกิดจากการสะสมของพวก เอ่อ เขาเรียกว่าไอ้ตัว เอ่อ ขี้เปียกที่มันอยู่ตรงปลายอวัยวะเพศเราทำความสะอาดไม่ดีอะไรเงี้ยนะคะ มันก็มีข้อดีของมันอยู่ทีนี้ถามว่าอายุ
ค่ะ
ห้าสิบสี่ ถามว่าจำเป็นไหม ก็ต้องถามตัวเองก่อนว่าสาเหตุที่อะไรเป็นตัวที่เป็นแรงกระตุ้นให้ตั้งคำถามขึ้นมาว่าอยากจะขลิบตอนนี้
อืม
แต่ถามว่าสมมติว่าคิดว่าเพิ่งอ่านเจอรู้สึกว่าอยากจะลดความเสี่ยงเรื่องของมะเร็งปลายองคชาตหรืออะไร หรืออยากจะทำความสะอาดให้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็
ค่ะ
สามารถทำได้ก็ไปหาคุณหมอที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทาง เอ่อ ระบบทางเดินปัสสาวะที่เขาเรียกว่าคุณหมอยูโรโลจิสต์ หรือว่าภาษาชาวบ้านทั่วไปก็จะเรียกว่าคุณหมอจูเนี่ยก็ไปสามารถปรึกษาได้เลยนะคะ
ค่ะ
ว่าถ้าจะต้องทำเนี่ยกระบวนการมันเป็นอย่างไรต้องพักฟื้นยังไงบ้างต้องดูแลยังไง
ก็ต้องดูความจำเป็นของตัวคุณเองก่อนว่า มีปัญหาอะไรหรือเปล่าเนาะ
อืม
ว่าวัย ห้าสิบสี่ ถ้ามีปัญหามันก็ต้องขลิบแหละ แต่ที่แน่ ๆ ก็คือเรื่องของการทำความสะอาดห้ามละเลยเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่น วัยทำงาน หรือว่าสูงวัยเข้าไปแล้วนะคะ ทำความสะอาดน้องชายถือว่าเป็นเรื่องจำเป็นนะคะ
หัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร